เอ้ย skin นี้ก็สวยอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเกมตกอยู่พอดีไหนลองหยิบมาใช้ดิ
My ultimate's ready. That's it, break time. Easy, mate.
เออชนะละ
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นว่า skin สวยดีนี่ไม่เติมเหรอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปซื้อข้าวละ
เฮ้ยอยากเติมมานานแล้วเหรอไม่เติมจริงเหรอ skin สวยดีนี่ไม่เติมจริงเหรอ
แต่ว่าเราก็จะไม่ได้ซื้อข้าว
skin นั้นอยากได้มานานแล้วนี่ไม่เอาจริงเหรอ
เฮ้ยลำพานเดี๋ยวเติมเกมให้หน่อยสิ
แล้วไม่กินข้าวเที่ยงเหรอ
ไม่เป็นไรข้าวเที่ยงสบายสบายอยู่ละอดทนได้ โอ้หิวจังเลยไม่มีอะไรให้กินเลย
เราเอามาให้อ่ะ เห็นนายยังไม่ได้กินอะไรเลยนี่
เอ้ยนายเอามาจากไหนเนี่ย ขอบคุณมากเลยนะ
นี่นายน่ะไม่รู้จักหลักเศรษฐกิจพอเพียงอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวเราจะสอนให้นายเองนะ เดี๋ยวเราจะมาสอนให้นายเอง เราจะมาสอนในเศรษฐกิจพอเพียงสามห่วงสองเงื่อนไข ได้แก่ความพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี และเงื่อนไขคือความรู้คู่คุณธรรม การที่นายเติมเกมไปน่ะ นายยังขาดความพอประมาณ ในการใช้จ่ายเงินของนายอะและนายไม่มีเหตุผลในการเติมเลย นายรู้บ้างไหม
หืมกูหัวเหรอ